มาดูข้างในกล่องนี่ตัวเมาส์ทุกคน ดูเมาส์นะครับ มากันแบบนี้เลยนะ แล้วดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะ เขาจะมีสวิตช์ให้เราอีก2คู่ เป็นสวิตช์สีน้ำตาลแล้วก็สวิตช์สีฟ้า มี cover ให้เราด้วย <laughs> โอ้โห อันนี้คือ cover ที่เขาให้เรามานะครับ เราสามารถสลับใส่กันได้แบบ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย นี่ แบบนี้สวยไหม แบบนี้ก็ได้อะจะมีเมาส์ตัวไหนที่มี cover มาให้เยอะมากกว่านี้อีกไหมเนี่ย ดูสิ คือถ้าใส่สลับกันนะ ผมว่าได้ประมาณ 18 แบบเลยนะ เขามีสวิตช์มาให้เราด้วย ถ้าเป็นสีน้ำเงินตัวนี้กดเสียงดังคลิกดี จังหวะสนุก ถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เสียงจะเงียบมีแรงต้าน อันนี้กดสนุกเหมือนกันแต่เสียงไม่ดังนะทุกคน และที่มากับตัวเครื่องสีชมพู อันนี้ก็เป็นของหัวหน้า ใส่ ดึง แค่นี้เองทุกคน ง่ายมาก ตัวสวิตช์สีชมพูให้เสียงที่ดังเหมือนกัน แต่ไม่เท่ากับสีฟ้าตัวเมื่อกี้นะ ตัวสีฟ้าจะดังกว่านะทุกคน แค่นี้เองใส่แล้ว อันนี้เรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกันได้แบบง่ายๆอ่ะ แล้วในส่วนของการเชื่อมต่อของรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อแบบมีสายได้ ดูสายที่เขาให้มานะครับ อันนี้สาย Type C ด้านหนึ่งเป็น USB A อีกด้านเป็น USB C เมื่อกี้ไปวัดสายมาสายยาว 2 เมตรเลยนะ เราสามารถใช้งานแบบใช้สายได้ แบบนี้ หรือว่าเราจะใช้งานเป็นแบบไวเลส 2.4 หรือว่าบลูทูธ 5.0 อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้งานเป็นไวเลส 2.4 เขาก็จะมีตัว dongle อยู่ตรงนี้ ก็เอาไปเสียบปุ๊บ กดสวิตช์กดเปิด สามารถใช้งานได้เลยนะทุกคน ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ของ Pixar 3325 Polling Rate 1000 Max DPI 10,000 และที่สำคัญนะ ก่อนใช้งานทุกคนนี่ อย่าลืมลอกพลาสติกออกนะครับ 3 จุดเลยนะ เราต้องลอกออกนะครับ ไม่งั้นมันไม่ลื่นนะทุกคน 3 จุดเลย ลอกให้ดูเลย อย่างลื่น มาดูที่รอบๆของตัวเมาส์จะมีคลิกซ้าย คลิกขวา ตัวนี้เปลี่ยนสวิตช์ได้ มีปุ่ม forward ปุ่ม back ที่ scroll เมาส์ก็จะมีตุ่มแบบนี้เลยนะทุกคน เรียกว่าเวลาใช้งานนะ ยังหนึบ กดได้ด้วย แล้วก็ปุ่มปรับ DPI เขาจะมีซอฟต์แวร์ให้เราติดตั้งด้วยนะ เราสามารถปรับได้นะครับ ข้างในก็จะมีโลโก้ Neolution eSport ตัวนี้รับประกัน 2 ปี ตอนนี้ผมลองเสียบใช้งานแบบสายดู อย่างเข้มอ่ะ <laughs> สีจะเปลี่ยนตามที่เราปรับ DPI เลยนะ เดี๋ยวมาทดสอบใช้งานแบบไร้สายกันบ้าง ผมจะเชื่อมต่อผ่าน USB dongle นี่คือ USB dongle ปึ๊บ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  เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธให้เรากดค้นหาอุปกรณ์ แล้วก็กดที่ปุ่มบลูทูธ แล้วดูไฟนะครับ จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้ ให้เรากด 3 ปุ่มนะ 1 2 3 กดค้างไว้ 3 วิ 1 2 3 พอเรากดเสร็จแล้วจะขึ้นชื่อเมาส์ solar กดเชื่อมต่อ จับคู่ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม สามารถเชื่อมต่อได้ 3 แบบ แบบสาย แบบ wireless แบบบลูทูธ ดู cover ของเขา ยังไม่พอ นี่ มีสวิตช์ให้เปลี่ยนอีก มีไฟ RGB ให้เราแบบนี้อีก ปรับ DPI ได้ ใช้เซ็นเซอร์ของ Pixar 3325 Polling Rate 1000 Max DPI 10,000 มีประกัน 2 ปีด้วย ตัวนี้เลยนะ Mouse Gaming Solar ถ้าใครสนใจก็ไปกดดูกันได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ติดตะกร้าไว้ให้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ โห ตัวนี้น่าใช้มาก แหม เปลี่ยนต่อ เอาสีอะไรดี นี่